นี่ครับ เดี๋ยวครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบียร์น้อยซอยตันครับผม เดี๋ยวเรามาชม ขึ้นบ่อนะครับ อีซู เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบครับนี่ครับทางหนืดๆครับ เดี๋ยวเรามาชมครับ เอาครับมาชมครับ กำลังสองร้อยสิบ โอ้ยทางหนืดๆ รอดครับ โอเคครับ